ที่นี่สถานีชลบุรีผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีชลบุรีก็ลงจากขบวนรถจะดูสิ่งของสัมภาระที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับแต่เทียบชานชาลาเป็นขบวนรถธรรมดาได้รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางจุกเสม็ดเดินทางกลับขบวนรถที่นี้มีตั๋วโดยสารเรียบร้อยนำสิ่งของสัมภาระขึ้นจากที่นั่งบนขบวนรถครับ สำหรับผู้โดยสารที่มีความประสงค์ท่องเที่ยวชายหาดบางแสนมหาวิทยาลัยบูรพาพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำท่านสามารถลงรถได้ที่สถานีชลบุรีแห่งนี้นะครับ
เที่ยวหาดบางแสนอควาเรียมมองูลงที่นี่ได้เลยนะครับ ไปเที่ยวหาดบางแสนอควาเรียมมองูลงที่นี่ได้เลยนะครับมีรถสองแถวรับส่ง